ฮัลโหลกลับทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม NayKritTH นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการไปเกาะใหม่นั่นเอง ซึ่งเป็นเกาะคริสต์มาสที่อัปเดตมานะครับท่านผู้ชมครับก็จะไป ตีบอสไปรับของไปดูอีเวนต์ต่างๆนะครับอีเวนต์คริสต์มาสว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะครับผมอันนี้ก็เป็นรูปภาพที่ทางน้องของผมเนี่ยเขาส่งมาให้นะครับก็จะเห็นว่าให้เราเนี่ยถ้าอยู่เกาะแรกใช่ไหมให้ตรงมาจากตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราจะตรงไปเลยฮะก็น่าจะประมาณตรงนี้แหละนะครับผมท่านผู้ชมน่าจะประมาณทิศ N เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับบินไปเลยเดี๋ยว skill บินตัวไหนวะเนี่ยโอเคน่าจะประมาณทิศ N นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมมาผิดทิศนิดนึงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทิศเอานะครับน่าจะไม่ไกลจากตัวเกาะอันนั้นมากนะท่านผู้ชมครับนี่ครับเจอแล้วครับผมทุกคนครับโอ้โหเกาะใหญ่มากครับท่านผู้ชมแล้วก็นะครับผมหากใครเนี่ยที่รอรีวิวของเนี่ยก็รอได้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะพยายามทำลงให้เร็วมากที่สุดครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยโอ้โหคริสต์มาสเกาะใหญ่มากเกาะยังสวยครับท่านผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวผม save ก่อนนะครับนี่ซื้อบูมาตัวนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวผมหันหน้าเข้าเกาะแล้วกันจะได้รู้ว่าต้องมาที่ไหนนะครับถ้าไปเกาะนั้นนะ โอเค แนะนำให้มาเกาะแรกของโลก2ก่อนครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายเนาะ ทิศก็ทิศ N นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมทิศ N นั่นแหละประมาณนี้นะครับโอเคเข้ามาในตัวเกาะเลยตอนนี้ผม save เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งวิธีการเรียกบอสนะครับท่านผู้ชมครับวิธี campus หรือว่าวิธีเสกบอสนะครับก็คือให้ใส่ของขวัญ น่าจะเกาะน่าจะตามแบบเมื่อไหร่ครับผมทุกคนครับให้ใส่ของขวัญนะครับผม15 อันครับท่านผู้ชมบนรถซานต้านะครับท่านผู้ชมครับแล้วเราก็จะเสกบอสได้นั่นเองครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าของขวัญเนี่ยเขาเอามาจากไหนนะท่านผู้ชมนี่ไงให้ใส่ของขวัญที่รถซานต้าตัวนี้นะครับแล้วเราก็จะเป็นการอัญเชิญบอสมาเนาะนี่เลยนี่ครับผมทุกคน โอเคผมขอหาของขวัญสัก 2-3 อันยกตัวอย่างแล้วกันครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย นี่ไงท่านผู้ชมเราต้องตีมอนตรงนี้ด้านล่างนะท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยว ผมขออนุญาตแป๊บนึงนะผมขอลองก่อน โอเค ประมาณนี้ครับผมทุกคนครับก็จะได้กล่องของขวัญมานะท่านผู้ชมนี่เลยเมื่อกี้ผมตีแล้วมัน drop ไปนะมันก็ drop ค่อนข้างง่ายเดี๋ยวก่อนผมขออันนี้ก่อน โอเคครับท่านผู้ชมครับ drop ค่อนข้างง่ายมากครับนี่เลยฮะได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็กดใช้ไปเลยครับแล้วก็ทำอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับลากกล่องของขวัญมาที่เลขอะไรก็ได้ครับท่านผู้ชมครับก็คือค่อนข้างเหมือนอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับท่านผู้ชมก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่ตัว E เห็นไหมใส่ให้ครบ15 อันนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็จะเป็นการเสกบอสนั่นเองครับ นี่เลยอันนี้มีน้องมาใส่ให้นะครับนี่ครบแล้ว นี่นะครับผมทุกคนครับแล้วก็จะ travel นะครับผมไปที่บอสเลยครับท่านผู้ชม มาเลยฮะ นี่เลยนะครับผมเดี๋ยวตีกับน้องก่อนนี่ครับอันนี้คือการ travel ไปที่บอสนะครับบอสก็น่าจะเกิดตรงนี้แหละนะครับผมท่านผู้ชมบอสยังไม่เกิดอ๋อคือต้องรอบอสเกิดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าเรา travel มาแล้วคือบอสมันมาเลยนะท่านผู้ชมเราต้องรอบอสเกิดด้วยอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจละ นะครับผมก็มันมีเวลาบอกไหมอ๋อประมาณ10นาทีน่าจะเกิดนะครับท่านผู้ชมครับก็ นั่นแหละครับผมเข้าเซิร์ฟมาไม่ถึง10นาทีนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวขออนุญาตไปตีบอสก่อนละกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับวิธีการมาเกาะใหม่นะครับผมแล้วก็วิธีการเรียกบอสคร่าวๆนะครับหากมีประการใดผิดพลาดหากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่ะก็ก่อนตีบอสก็ต้องรับ quest ตัวนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับน่าจะใช่นะโอเคเดี๋ยว กลับดีกว่าท่านผู้ชม โอเควิธีการกลับก็คือการฆ่าตัวตายนะท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตกลับก่อนแล้วกันนะโอเคอันนี้ก็เป็นวิธีเสกบอสเรียกบอสคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวรอคลิปต่อไปเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนั่นเองครับผมท่านผู้ชมครับ โอเคคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ